สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาล ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนบุคคลสถานที่ขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนกันในหน้าที่ สามสิบแปด ต้นไม้ในประเทศเพื่อนบ้าน อ่า เราจะสนทนาจากภาพแล้วก็ใช้นิ้วมือลากเส้นต่อจุดตามลูกศร และใช้สีเทียนลากตามให้เป็นภาพที่สมบูรณ์แล้วระบายสีภาพนะคะ ในรูปภาพเป็นรูปภาพต้นไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใช้นิ้วมือ ลากเส้นต่อจุดก่อนเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็ใช้ดินสอลากตามเลยนะคะ อ่า มันก็จะเป็นรูปต้นไม้ที่สมบูรณ์แล้ว เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีรูปภาพต้นไม้ใช่ไหมคะ อ่า ประเทศไทยมีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ครับ ประเทศลาวก็มีต้นไม้อุดมสมบูรณ์เหมือนกันค่ะ น่ะ นี่คือเด็ก ของประเทศไทย และก็จะมีเด็กผู้หญิงจากประเทศลาวใช่ไหมคะ ที่ยืนถือธงอยู่ นี่คือประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
มารู้จักอาเซียนมาเรียนรู้กัน เริ่มจากกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์ อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ ลาวไทยเมียนมามาเลเซีย สิบประเทศถึงจะไม่เหมือนกัน มาร่วมใจแข่งขันพาอาเซียนก้าวไกล เพื่อนเพื่อนจำไว้นะจ๊ะ สามัคคีรวมใจจะพาอาเซียนพัฒนา มารู้จักอาเซียนมาเรียนรู้กัน เริ่มจากกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์ อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ ลาวไทยเมียนมามาเลเซีย สิบประเทศถึงจะไม่เหมือนกัน มา วมใจแข่งขันพาอาเซียนก้าวไกล เพื่อนเพื่อนจำไว้นะจ๊ะ สามัคคีรวมใจจะพาอาเซียนพัฒนา
ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอ่านคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกขึ้นมานะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนกันในหน้าที่สิบหกนะคะก็คือตัวชอกระเชอนั่นเอง อ่าเรามาฝึกเขียนก่อนนะคะ อ่า เสร็จแล้วเด็กๆก็มาเขียนข้างล่างนะคะลูก เขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะในรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพต้นไม้อีก ให้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูได้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้ไปเรียนในกิจกรรมศิลปะต่อนะคะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ไปเรียนกันต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ ในใบงานกิจกรรมศิลปะของเราวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมใบงานที่เป็นรูปกล้วยขึ้นมา อะไรเอ่ยผลเหลืองน่าทานหอมหวานเป็นหวี ก็คือกล้วยนั่นเองใช่ไหมคะกล้วยภาษาอังกฤษอ่านว่า banana banana ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะเลยค่ะลากเส้นตามจุดเลย ลากให้เป็นรูปกล้วยเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีเหลืองลงไปในรูปภาพให้สมบูรณ์แบบนะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ